สวัสดีคุณผู้ชมท่านนะครับ พบกับผมอาร์มชัชวาลในข่าวไวไทยนิวนะครับ เรื่องราวที่สุดช็อกอีกเรื่องราวหนึ่งนะครับ พิธีกรชื่อดังยุค 90 นะครับ อย่างคุณ อิ๋งอิ๋งสิทธิณี กิตติสิทโธ นะครับ มีการออกมาโพสต์ เปิดเผยเรื่องราวที่ต้องบอกว่าน่าตกใจ นะครับ โพสต์ตัดพ้อว่าตนเองเนี่ยป่วยเป็นมะเร็งระยะสุดท้าย และคุณหมอบอกว่ามีชีวิตอยู่ได้อีกไม่นานครับ แถมมีการเปิดใจถึงเรื่องราวที่สามีตนเองเนี่ยหมดรักตนเองแล้วด้วยครับ ทำเอาหลายคนที่เข้ามาเห็นถึงกับตกอกตกใจไปตามๆกันนะครับ และสงสัยว่าเกิดอะไรขึ้นกับพิธีกรชื่อดัง อิ๋งอิ๋งสิทธินีกิตติสิทโธนะครับ ออกมาโพสต์ข้อความผ่านทาง Facebook ส่วนตัวครับว่าตนเองเนี่ยป่วยเป็นมะเร็งระยะสุดท้าย คุณหมอบอกว่าอยู่ได้อีกไม่นานครับ แถมแฉสามีตนเองว่าหมดรักนอกใจไปมีผู้หญิงคนอื่นนะครับ คุณอิ๋งอิ๋งสิทธิณีมีการโพสต์ข้อความระบุนะครับว่าขณะที่เขียนอยู่มีสติไม่ได้อยากประกาศหรือขอความเห็นใจจากใคร ไม่มีห่วง ไม่มีอาวรณ์ มันเป็นบันทึกก่อนจะเดินทางไปไกลจากโลกที่โหดร้ายใบนี้ 3 ปีเต็มๆที่ป่วยติดเตียงด้วยโรคมะเร็งระยะสุดท้าย มันลามไปปอด กระต่อมน้ำเหลือง หมอบอกให้เขาและน้องๆรับรู้ว่าเราเหลือเวลาน้อยเต็มที อะไรที่ยังไม่ได้ทำก็ให้ทำเสีย เรากลับภูมิใจว่าเราจะได้ตายในอ้อมกอดคนที่เรารัก เพียงพอแล้วชาตินี้ ซึ่งเขาพูดเสมอว่าเขาจะอยู่เคียงข้างจะวนลมหายใจสุดท้ายของเรา แต่แล้วเหมือนฟ้าผ่าต่อหน้าต่อตา มีโทรศัพท์โทรเข้ามาถามเสียงดัง ที่รักทานข้าวยังจ๊ะ ชีวิตพังพินาศทันที ทำไมเราโชคร้ายขนาดนี้ เขาสองคนใจร้ายมาก มันรู้ว่าเราป่วยติดเตียง ไม่มีแรงไปต่อกรมัน ไม่มีแรงไปต่อกรกับมัน เราลุกขึ้นทันที ตายไม่ได้ ตายไม่ได้ ฉันจะอยู่ต่อ ขอเวลาอีกนิดก็ยังดี สวรรค์ และก่อนหน้านี้ในวันเดียวกันครับ ยังมีโพสต์ของเธออีกข้อความหนึ่งนะครับ ระบุว่าวาระสุดท้ายของชีวิต หากไม่ตื่นพรุ่งนี้ไม่ใช่เรื่องแปลก หมอบอกอยู่ได้อีกไม่นาน เพราะเขารู้เขาถึงทำแบบนี้กับเรา ความรักเป็นแบบนี้เหรอ ซื่อสัตย์กับเขารักและเทิดทูนมาตลอด ผลตอบแทนเป็นแบบนี้เอง ไม่ได้อยากจะประกาศแต่อยากให้คนเป็นมะเร็งระยะสุดท้ายแบบเรา รู้เท่าทันคนอยู่ข้างๆ ว่าเขาคิดอะไร เราสมควรอะไรให้เขาก่อนตาย เพื่อตอบแทนความดี นี่นะครับ ซึ่ง คุณสิทธินีกิตติสิทโธเนี่ยอดีตพิธีกรดังในยุค 90 เนี่ยก็คือเธอออกมาเปิดเผยว่าเธอป่วยเป็นมะเร็งระยะสุดท้าย คุณหมอบอกว่ามีเวลาอยู่ได้อีกไม่นาน อยากทำอะไรเนี่ยขอให้รีบทำซะ และสิ่งที่เธอบอกว่าเหมือนฟ้าผ่าต่อหน้าต่อตาเธอก็คือว่าพบว่าสามีของเธอเนี่ย นอกใจนะครับไปมีผู้หญิงคนอื่นแล้ว ในขณะที่เคยพูดเคยกล่าวไว้ว่าจะอยู่ด้วยกันจนลมหายใจสุดท้าย นี่เป็นสิ่งที่เธอเจ็บปวด แต่เธอก็ยังสู้นะครับก็ต้องบอกว่าขอเป็นกำลังใจ ให้กับเธอนะครับในการต่อสู้กับโรคร้าย นะครับอีกทั้งเธอยังมีการระบุเนี่ยร่ายยาวถึงอาการของคนที่หมดรักก็คือสามีของเธอนะครับร่ายยาวมาเป็นข้อๆเลยครับทั้งเนี่ยครับ มีออกนอกบ้านไม่ยอมรับโทรศัพท์มีข้ออ้างที่จะออกจากบ้านมีโทรศัพท์เข้ามาก็จะเดินไปรับสายไกลๆร่ายยาวเป็นข้อๆมานะครับก็เห็นใจ เป็นกำลังใจให้คุณอุ๋งอิ๋งนะครับต่อสู้กับโรคร้ายมะเร็ง เป็นกำลังใจให้ครับแล้วก็เรื่องคนรักที่นอกใจนี่ก็ ต้องทำใจนะครับขอให้ก้าวผ่านช่วงเวลานี้ไปได้ครับข่าวไวTNewsครับคุณจะไม่พลาดทุกกระแสร้อนของสังคมครับ